เจาะลึกคำพูดเจ้าสัวคณินจากภาพยนตร์เรื่องสงครามส่งด่วนที่ว่าเพราะการเริ่มต้นจากศูนย์มันรู้สึกยังไง เมื่อชีวิตคุณกดปุ่มรีเซ็ตใหม่ คุณเคยรู้สึกอย่างไรเมื่อตัวเองต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เมื่อสิ่งที่เคยมีหายไปจนหมด เมื่อเราต้องยืนเปล่าๆไร้ซึ่งอะไรทั้งสิ้น และมองดูโลกใบนี้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรบ้าง ในโลกที่ทุกคนแข่งขันกัน ในยุคที่ความสำเร็จมักวัดกันด้วยตัวเลข ด้วยสถานะ ด้วยสิ่งที่เรามี การกลับมาเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่แค่ความท้าทาย แต่มันคือการทดสอบจิตใจอย่างแท้จริง บางคนมองว่าเป็นจุดจบ แต่บางคนกลับมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คำพูดของเจ้าสัวคณินที่ว่าเพราะการเริ่มต้นจากศูนย์มันรู้สึกยังไง ไม่ได้เป็นแค่ประโยคธรรมดาธรรมดาในภาพยนตร์ แต่มันคือคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดของการดำรงอยู่ มันคือเสียงกระซิบที่ถามถึงความหมายของการเริ่มต้น ถามถึงความรู้สึกของคนที่เคยล้มเหลว เคยสูญเสีย และเคยต้องกลับมาสร้างทุกอย่างใหม่อีกครั้ง ศูนย์ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือจุดเริ่มต้นอันไร้ขีดจำกัด เมื่อเราพูดถึงศูนย์ หลายคนมักจะคิดถึงความว่างเปล่า ความไร้ซึ่งอะไรทั้งสิ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ศูนย์คือจุดที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันคือจุดที่ทุกสิ่งทุกอย่างมักเริ่มต้นขึ้น ในโลกของคณิตศาสตร์ ศูนย์คือจุดกำเนิดของระบบพิกัด เป็นจุดที่เราใช้วัดระยะทางและทิศทางของทุกสิ่ง ในโลกของฟิสิกส์ ศูนย์คือจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบ ในโลกของปรัชญา ศูนย์คือสถานะความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด การเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการได้รับ เราได้รับอิสรภาพในการเลือก ได้รับโอกาสในการสร้างสรรค์ ได้รับพื้นที่ว่างที่พร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ ระหว่างความกลัวกับความหวัง มันรู้สึกยังไง คำถามนี้จะสะท้อนความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์เมื่อเผชิญกับการเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่ความรู้สึกเดียว แต่เป็นคลื่นความรู้สึกที่ซับซ้อน ความกลัวเป็นสิ่งแรกที่เราพบ ความกลัวจากความไม่แน่นอน ความกลัวจากการล้มเหลวอีกครั้ง ความกลัวจากการถูกตัดสิน ความกลัวจากการไม่สามารถกลับไปสู่สิ่งที่เคยมี แต่ความกลัวนี้เป็นหลักฐานว่าเรายังมีชีวิต ยังมีความรู้สึก ยังมีสิ่งที่เราต้องป้องกัน ต่อมาคือความเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อต้องเดินทางไปคนเดียว เมื่อไม่มีใครเข้าใจเส้นทางที่เราเลือก เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากโดยลำพัง แต่ความเหงานี้เองที่จะสอนให้เรารู้จักพึ่งพาตัวเอง แล้วก็มีความคลุมเครือ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไม่รู้ว่าทางไหนผิดทางไหนถูก ไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดหมายได้หรือไม่ แต่ความคลุมเครือนี้เองที่เปิดพื้นที่ให้เราได้สำรวจ ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ และได้เรียนรู้ในเวลาเดียวกัน และท้ายที่สุดก็มีความหวังความเชื่อมั่นที่ลึกซึ้งว่าเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ ความหวังนี้เองเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนเราไปสู่ข้างหน้า พลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นจากศูนย์มีพลังที่ซ่อนอยู่หลายประการ 1. พลังแห่งการเรียนรู้ เมื่อเราเริ่มต้นใหม่ เราจะไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้จากความผิดและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น 2. พลังแห่งการสร้างสรรค์ ความว่างเปล่าคือผืนผ้าใบสีขาวที่พร้อมให้เราวาดฝัน ที่พร้อมให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ใหม่ ไม่ต้องถูกจำกัดด้วยกรอบเดิม 3. พลังแห่งความมุ่งมั่น คนที่เริ่มต้นจากศูนย์มักจะมีความมุ่งมั่นสูงกว่าคนที่ได้รับมาตั้งแต่เกิด เพราะเรารู้ว่าค่าของสิ่งที่เราสร้าง เราจะไม่ยอมให้มันหายไปโดยง่าย 4. พลังแห่งความอ่อนน้อม การเริ่มต้นใหม่ทำให้เราถ่อมตัว รู้จักขอความช่วยเหลือ รู้จักเรียนรู้จากผู้อื่น และเปิดใจฟังรับคำแนะนำ บทเรียนจากเจ้าสัวคณิน คำพูดเจ้าสัวคณินไม่ได้แค่เป็นการถามปัญหา แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ไตร่ตรองกับตัวเอง มันเป็นคำเชิญให้เราได้มองเห็นความหมายที่แท้จริงของการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตจริง เราทุกคนจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ต้องเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะเป็นหลังจากล้มเหลวในธุรกิจ บางคนอาจจะเป็นหลังความสัมพันธ์ที่สิ้นสุดลง บางคนอาจจะเป็นหลังสูญเสียงาน หรือบางคนอาจจะเป็นเพียงแค่ต้องการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นไป สิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะหลีกเลี่ยงการเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เป็นเรื่องของการเตรียมตัวและยอมรับมัน เมื่อเราเข้าใจความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ เราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีมากยิ่งขึ้น การเริ่มต้นจากศูนย์อย่างมีประสิทธิภาพต้องมีการเตรียมตัวทั้งจิตใจ ร่างกาย และการกระทำขั้นแรกต้องยอมรับความเป็นจริง ไม่ปฏิเสธ ไม่โทษใคร ไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านไป แต่มองไปข้างหน้าและเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่กำลังจะมา ขั้นที่ 2 ต้องกำหนดเป้าหมายใหม่ที่ชัดเจน ไม่ควรคิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ควรคิดจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมให้ได้ ขั้นที่ 3 ต้องเริ่มต้นด้วยขั้นตอนเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง การเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำสิ่งที่ใหญ่โตในทันที แต่เป็นการสั่งสมความสำเร็จเล็กๆ ให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ขั้นสุดท้ายต้องอดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการ การเริ่มต้นใหม่ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายาม และที่สำคัญต้องใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูง หากทุกคนเป็นคนที่กำลังเผชิญกับการเริ่มต้นจากศูนย์ให้จำไว้ว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตล้วนเคยผ่านจุดนี้มาแล้วกันทั้งนั้น ความรู้สึกเหล่านี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความกังวล ความเหงา หรือความคลุมเครือ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต อย่าให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาหยุดคุณ แต่จงใช้มันเป็นพลังผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า การเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่โทษ แต่เป็นของขวัญที่ชีวิตมอบให้ มันเป็นโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโต เป็นโอกาสที่จะได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน จำไว้ว่าในเกมของชีวิตการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่ายแพ้ แต่มันหมายความว่าคุณได้รับโอกาสที่จะเล่นเกมใหม่ด้วยประสบการณ์และความรู้ที่มากกว่าเดิม คำพูดของเจ้าสัวธนินที่ว่าเพราะการเริ่มต้นจากศูนย์มันรู้สึกยังไง ไม่ได้เป็นแค่คำถาม แต่เป็นคำเชิญ เป็นคำเชิญให้เราได้กล้าเริ่มต้นใหม่ กล้าที่จะสร้างสรรค์ กล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น วันนี้ถ้าคุณกำลังยืนอยู่ที่จุดศูนย์ จงยืนให้เกียรติพื้นที่นั้น เพราะตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตรงนั้นคือจุดที่ฝันเริ่มต้น และตรงนั้นเองที่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น